สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเสรีลั่นไม่มีใครจ่ายเงินซื้อสวแลกกับการโหวตนายกรัฐมนตรี เทียบชัดสุชาติเหมาะนั่งประธานสภา เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานะครับ เสรีได้ให้สัมภาษณ์ กรณีที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยยังหาข้อยุติไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภา เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการตกลงของแต่ละพรรคนะครับว่าจะให้ตำแหน่งอะไรความแตกแยกเนี่ยคงไม่ถึงกับรุนแรงมากหรอกครับ เพราะว่าในทางการเมืองการมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันโดยหลักแล้วถ้าไม่ได้อยู่พรรคเดียวกันก็จะต้องใช้เสียงในสภาเป็นตัวตัดสิน ประธานสภาเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติเหมือนกันกับประธานคนก่อนๆนะครับคือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่เคารพเชื่อถือของบรรดาสมาชิกทุกพรรคการเมือง สิ่งสำคัญคือการวางตัวที่เหมาะสมเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองทุกพรรคของคนทั้งสภา แต่ถ้าหากว่ามีการแสดงในทางก้าวร้าวทำเพื่อประโยชน์ของพรรคตัวเองหรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสิ่งนี้แหละครับผมมองว่าจะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมด้วยนะครับทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาก็นำข้อมูลนี้มาพิจารณาได้เพราะว่าจะกระทบต่อการทำงานนะครับ ส่วนที่มีการคาดการณ์กันว่านายสุชาติตันเจริญน่าจะได้ตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยผมมองอย่างนี้ ประสบการณ์การทำงานของนายสุชาติที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมีประสบการณ์ทำมาหลายสมัยแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรติดขัดหรอกครับ ส่วนพรรคก้าวไกลก็มีความชัดเจนว่าจะเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นประธานสภาเนี่ย เสนอได้นะครับเพราะว่ามาจากพรรคการเมืองที่แตกต่างกันออกไปก็เลือกตัวแทนขึ้นมาสิครับแต่การจะเป็นได้ดีหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูที่ความรู้ความสามารถการวางตัวการแสดงออกถ้าเทียบกันส่วนตัวผมก็ยังมองว่านายสุชาติเนี่ยดูดีกว่านะครับ ส่วนประเด็นเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีข่าวว่ามีการซื้อตัวสวเพื่อให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เสรีอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่ามันก็เป็นเพียงข่าวแค่นั้นแหละครับส่วนตัวผมเชื่ออย่างนี้ ไม่น่าจะมีใครมาลงทุนกับสวได้หรอกครับ เพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าไม่สามารถจะปิดบังอะไรได้สมัยนี้เนี่ยมันมีทั้งการอัดเสียงมีทั้งการอัดคลิปใครก็ตามถ้าหากคิดจะทำก็ถือว่าคิดผิดนะครับและไม่น่าจะทำเรื่องเหล่านี้สวทุกคนเนี่ยซื้อไม่ได้หรอกครับ ถ้าให้ก็คือให้ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ถ้าเห็นชอบก็คือเห็นชอบอยู่ที่เหตุผลแบบตรงไปตรงมา ส่วนจะเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาเป็นเหตุผลในการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ย ผมมองอย่างนี้ครับแค่เสนอเรื่องนี้ก็ถือว่าขาดวุฒิภาวะแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งที่เสนอและสิ่งที่แสดงออกเนี่ยกำลังแสดงออกอยู่แล้วว่ากระทบต่อสถาบัน ในเมื่อสวไม่เห็นด้วยก็เป็นเหตุเป็นผลไม่ใช่เหรอครับแต่ไม่ควรจะเอาประชาชนเนี่ยมาทำให้เกิดการปะทะอะไรกันการเป็นผู้นำประเทศถ้าต้องการให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งก็ควรจะเสนออะไรที่มันสร้างสรรค์หน่อยสิครับ ต้องไม่ทำให้เกิดปัญหานะครับความเห็นที่แตกต่างกันแค่เสนอเรื่องนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นแล้วว่าวุฒิภาวะที่พูดกันมาตลอดต้องดูให้ดีแล้วนะครับ